สุดน่ารัก ล่าสุด IG Baby Monster ได้มาอัปเดตรูปภาพของน้องๆเบม่อน เป็นการลงรูปภาพตอนที่น้องๆทำกิจกรรมถ่ายคอนเทนต์เบม่อนนิวส์นั่นเองนะคะ เริ่มจากแม่หมอชิกิต้าของเรานะจ๊ะ หรือว่าหนูน้อยหมวกแดงคะเนี่ยแม่หมอมาเอารูปแล้วค่ะทำท่าประจำอีกแล้วท่าจุ๊บกับยิ้มตาปิดน่ารักที่สุดเลย อย่าให้แม่หมอร่ายมนต์นะคะ เดี๋ยวจะหลง น้องแพรพริตา รูปใหม่น้องแพรก็น่ารักสุดๆเลยนะจ๊ะ ในคลิปเนี่ยบอกเลยว่าโคตรตลกเลย สวยขาแถมตลกมากๆ ตอนนี้หน้าไทม์ไลน์นะแม่ๆหลายคนค่ะ มีการ request น้องแพรนะคะว่าอยากจะเห็นลูกสาวแบบว่าทำผมแดงหรือว่าทำสีผมที่ต่างจากเดิม อันนี้ต้องรอจับตามองโอ้โห ถ้าทำคือ visual หนักมากแล้วก็สวยตาแตกแน่นอนค่ะ ส่วนน้องอาฮยอนก็เป็นลุคตอนที่ถ่ายคอนเทนต์นั่นเองนะ ใส่หมวกคนสวยขามาก จับแก้มนิดนึงโรราค่ะ เป็นนักข่าวแสนสวยนะจ๊ะ คนนี้มีพรสวรรค์ในเรื่องของ MC น้องโรรามักจะได้รับบทนักข่าวสาวตลอดเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่พูดแล้วดูน่าเชื่อถือนะคะ และน้องรามิโอ้โห ผู้สาวผมทองใส่แว่นตาใหญ่มากนะจ๊ะ คลิปลุกแบบรายงานข่าวกลางอากาศเหน็บหนาวงี้รายงานข่าวได้ปังมากค่ะ นี่ค่ะอาสาผู้เชี่ยวชาญทางด้านเคป๊อปนะจ๊ะแม่อุ้ยคนสวยมาก และก็เป็นคนที่เปิดเผย แท่งไฟของเบม่อนนะที่กำลังผลิตอยู่นั่นเอง คนสวยมากจ้า ต่อมาค่ะน้องลูกกะน้องลูกกะเหมาะกับสีฟ้าสุดๆเลยอะนักประกาศข่าวเรื่องของพยากรณ์อากาศ สรุปแล้วค่ะก็คือสวยทุกคนเลยนะ เป็นลุคของน้องๆเบม่อนสำหรับคอนเทนต์ล่าสุดเนาะใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปนะคะ ก็สามารถไปรับชมกันได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนไป engage ที่ IG ของ Baby Monster กันด้วยนะคะ มาอัปเดตรูปภาพเซลฟี่แต่ละคนสวยมาก และก็ล่าสุดนี้คุณแม่น้องชิกิต้ามีการลงคลิปนะคะ อยู่ในคลิปที่คุณแม่ลง IG ด้วย มีเด็กๆไปพักผ่อนแล้วก็เจอคุณแม่นั่นเองกำลังใจในวันนั้นของน้องชิกิต้ามาเต็มๆเลยจ้า และนอกจากนี้ Weverse Update ทาง YG ที่มาลงรูปภาพของน้องๆ Baby Monster ทุกคนตอนที่ไปโชว์งานที่ MEA น่ารักสุดๆเลย เด็กๆก็คือใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมแฟนมีตที่เกาหลีใต้ค่ะ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเบม่อนนะจ๊ะ